โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ก็ เรามีตามความเรียกร้องตามความต้องการของลูกค้านะครับ และก็เพื่อนนะครับชาว FORZA นะครับ แล้วก็ ชาว Touring Biker ที่ Request มาเรียกร้องกันมานะครับผมว่าอยากเห็นปี๊บใบเล็กๆนะครับ ขนาดกระทัดรัดไว้ใช้วิ่งในเมืองนะครับ ไม่อยากคืออยากได้ปี๊บนะครับ ไม่อยากได้กล่องพลาสติกนะครับ อยากได้ปี๊บคุณภาพดี แล้วก็ไม่ชอบกล่องพลาสติก แต่ไม่ชอบใบใหญ่ นะครับ วันนี้เรามีโอกาสได้นะครับ เจ้าตัว Dolomiti GIVI อิตาลีนะครับ รหัสของเขาก็เป็น Collection Dolomiti นะครับ Dolomiti ตัวนี้นะครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นปี๊บอลูมิเนียมพรีเมียมเลยครับเพื่อนครับ อยู่ตารางบนสุด top สุดของปี๊บอลูมิเนียมนั่นเองนะครับ เจ้าตัว Dolomiti ตัวนี้นะครับ ขนาดความจุของเขาก็คือ 30 ลิตรนะครับ เป็นสีอลูมิเนียมนะครับ ถ้าสำหรับ GIVI เขาจะมีให้เลือก 2 สีนะครับ ก็คือมีสีดำ นะครับ ซึ่งราคาจะสูงกว่านิดหน่อย แล้วก็เป็นตัวอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ สีอลูมิเนียมแบบนี้ ขนาดความจุ 30 ลิตรเนี่ยใส่อะไรได้บ้าง ดูกันนิดหนึ่งครับเพื่อนครับ ปั๊บ เปิดแล้ว ไขล็อกนะครับ เปิดปุ๊บ เปิดกดสลักนะครับ เปิดฝาขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะครับ ขนาดความจุ 30 ลิตรเนี่ยสามารถใส่โน้ตบุ๊กนะครับ 15 นิ้วได้สบายๆนะครับ 16 นิ้วผมว่าได้เลยนั่นเอง นะครับ แบบนี้เลย แต่ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้เพราะมันเป็นปี๊บทรงแบนนะครับ เป็นปี๊บทรงแบนครับเพื่อนครับ นี่ครับ ภายในก็จะพรีเมียมพรีเมียมแบบนี้เลย นะครับ มีเรียกว่าตะขอนะครับ แล้วก็ตัวเกี่ยวสายรัดภายในปี๊บกันกระแทกมาให้ด้วย นั่นเอง ซีลกันน้ำเรียบร้อย แบบนี้เลยงานเนียนๆของเขาเลยนะครับ ใส่ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้สบายๆนะครับ แบบนี้ ดูส่วนทรงครับปั๊บ ด้านข้างเป็นปี๊บทรงมน นะครับ ก็จะดูโฉบเฉี่ยวดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เป็นปี๊บทรงมน อันนี้ถ้าเราดูเปรียบเทียบจากด้านข้างนะครับ ไอเกินแฮนด์ไม่เกินแน่นอนครับ เพราะขนาด 30 ลิตรไม่ได้กว้างมากอะไร นะครับ ดูจากมิติด้านนี้ครับ นี่ ขนาดเรียกว่ากระทัดรัดแต่ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือเจ้า Dolomiti Collection เนี่ยเพื่อนนะครับ มันเป็นระบบล็อกแบบ monokey ทีนี้ระบบล็อกแบบ monokey เนี่ยเจ้า Dolomiti เนี่ย ปี๊บตัวนี้นะครับ สามารถที่จะแปลงร่างเป็นปี๊บข้างได้ด้วยนะครับเดี๋ยวมานิดหนึ่งครับก็มาเร็ว นะครับ เดี๋ยวใส่ปี๊บใส่ชุด rack ข้าง ซึ่งเรามี rack ข้างเตรียมให้แล้วนะครับ เราจะใส่ rack ข้างให้ดูด้านนี้กันละกัน นะครับปั๊บ เนี่ยวางแบบนี้ครับปึ๊บ เข้าล็อกชุด rack ข้างของเขานะครับ นี่ครับเรียบร้อยล็อกแบบนี้นี่ครับ นะครับก็สามารถที่จะเดินทางได้เลยนี่ นะครับ ทรงเขาก็จะเป็นทรงประมาณนี้ ก็ถือว่าโฉบเฉี่ยวถือว่าสวยงามเลยทีเดียวแล้วก็ ที่สำคัญก็คือมันเป็นปี๊บอลูมิเนียมที่เป็นทรงแบนเพราะฉะนั้นถ้าเรามาใช้เป็นกล่องข้างเนี่ย หรือเป็นปี๊บข้างเนี่ยมันก็จะไม่ดูเกะกะ นี่ฮะ ดูเท่เลยทีเดียว นะครับแล้วก็ตอบโจทย์การเดินทางเลยทีเดียวสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาปี๊บอลูมิเนียม นะครับที่จะเอาไว้ใช้แต่ไม่ต้องการความใหญ่ไม่ต้องการความจุความหนาจะเอาไว้ใส่กระเป๋าคอมพิวเตอร์หรือของกระจุกกระจิกใช้เดินทางในเมืองนะครับปลดล็อกยากไหมมาครับกล้อง ปลดล็อกก็ไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับผมก็ไขกุญแจ นะครับ นี่ฮะกดปุ่มนี้ครับปึ๊บ นี่ยกออกขึ้นเท่านั้นเองครับผม หรือถ้าจะมาใส่ชุดบนก็ใส่ปึ๊บนะครับแล้วก็ล็อก เข้าล็อกของเขาได้เลยนั่นเอง ตอบโจทย์ นะครับแล้วก็ลงตัวเลยทีเดียวสำหรับเจ้าปี๊บ GIVI อิตาลี Dolomiti ขนาดกระทัดรัดสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาอยู่นะครับสนนราคา ตัวปี๊บเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับผมขอบคุณที่ติดตามชมครับเดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตกันทีเดี๋ยวทางส่งให้อีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ